ก็ขอเจริญพรท่านสาธุชนพุทธบริษัท วันนี้อาตมาพระมหาบัญญัติสุจิตโต ด็อกเตอร์เจ้าวาดวัดเกาะเกียง ก็ได้มีรูปนะในปัจจุบันของพระอุโบสถนะที่ได้มีการชำรุดเสียหายเกิดจากด้วยน้ำขังนะโดยการที่เรียกว่าฝนตกนะน้ำจะขังแล้วก็ท่วมสูง จนเรียกว่าล้นเข้าไปในพระอุโบสถภายในเลยนะจึงทำให้พระอุโบสถหลังนี้เนี่ยนะเรียกว่าทำสังฆกรรมก็ทำด้วยความยากลำบาก ด้วยเหตุที่ว่ามีการทรุดโทรมลงมาเรื่อยๆ และพระอุโบสถก็แตกร้าวแล้วก็ทรุดลง ดังที่ได้เห็นในภาพว่าปัจจุบันนี้ถนนหนทางทั้งหลายก็ได้ถมขึ้นมาสูงนะฮะจนเรียกว่าไม่มีประตูจะเข้าวัดนะเข้าพระอุโบสถได้แล้วนะฉะนั้นแล้วญาติโยมทั้งหลายด้วยเหตุปัจจัยนี้ทางวัดจึงมีความจำเป็นในการที่จะสร้างพระอุโบสถหลังใหม่นะเพื่อครอบพระอุโบสถหลังเก่าให้มีความสูงขึ้นแล้วก็ใหญ่มากขึ้น เพื่อเป็นการหนีน้ำไม่ว่าจะกรณีน้ำท่วมก็ดี หรือฝนตกฝนฟ้าคะนองหนักก็ดี เพราะว่าทางวัดเนี่ยก็ได้รับความผลกระทบตรงนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องน้ำเนี่ยโดยตลอดนะฉะนั้นเนี่ยทางวัดจึงมีได้ประชุมแล้วก็ได้จัดวางแผนไว้ในการที่จะสร้างพระอุโบสถหลังใหม่นะให้เป็นในลักษณะของทรงมอญนะเพราะว่าวัดนี้เนี่ยเป็นวัดเก่าแก่ที่ชาวชุมชนมอญเนี่ยได้อพยพมาตั้งแต่ในปลายสมัยกรุงธนบุรีนะฮะได้มาพำนักถิ่นฐานกันอยู่ที่นี่เป็นจำนวนมาก แล้วก็ได้แตกแขนงออกไปทั้งซ้ายทั้งขวานะเรียกว่าวัดนี้เนี่ยก็เรียกว่าชุมชนเนี่ยได้มาอยู่มานมนานก่อนรัตนโกสินทร์ด้วยซ้ำไปนะและจากการเป็นแหล่งชุมชนที่ขยายขึ้นมาเรื่อยๆนะก็แล้วก็ชาวมอญเองเนี่ยได้อพยพหนีภัยสงครามมาจากประเทศพม่ามาอยู่หน้าที่นี้เนี่ยเป็นจำนวนมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยก็เลยได้มีการสร้างวัดนี้ขึ้นนะแล้วโดยใช้ชื่อว่าวัดเกาะเกียงด้วยเหตุที่ว่า ชุมชนที่อพยพมานี้เนี่ยก็คือชุมชนชาวเกาะเกียงในประเทศพม่านั่นเอง นะ ซึ่งเกาะเกียงที่กล่าวมานี้ก็คือวัดเกาะเกียงที่ประเทศพม่า นะชาวมอญได้อพยพมาอยู่ในเมืองไทย เมื่อมาอยู่แล้วก็ได้สร้างวัดนี้ขึ้นมา จึงใช้ คำว่าวัดเกาะเกียงเนี่ยเหมือนในประเทศพม่าฉะนั้นวัดเกาะเกียงจึงมีวัดพี่วัดน้อง นะอยู่ เพราะว่าวัดที่ประเทศพม่าเปรียบประดุจวัดพี่นะ ส่วนในประเทศไทยนี่เปรียบเสมือนวัดน้องนะแล้ววัดเกาะเกียงในประเทศพม่าก็ยังปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่นะซึ่งวันข้างหน้า นะอาตมาก็จะนำภาพทั้งหลายเนี่ยมา ให้ญาติโยมได้เห็นนะเพียงแต่ว่าปัจจุบันไม่สามารถทำได้เพราะว่า ประเทศเขาไม่มีความสงบพอที่เราจะไปบันทึกภาพสิ่งต่างๆเหล่านั้นมาให้ญาติโยมเห็นได้ ด้วยเหตุปัจจัยนี้เนี่ยนะพระอุโบสถเราเนี่ย ก็กล่าวได้ว่า ก็ได้สร้างมาเป็นระยะเวลา 5-60 ปี หลังจากพระอุโบสถเก่าเนี่ยได้พังไป นะแล้วปัจจุบันนี้เนี่ยพระอุโบสถหลังนี้เนี่ยที่ญาติโยมเห็นน้ำท่วมอยู่เนี่ย ในสมัยก่อนเนี่ยก็ไม่มีการตอกเสาเข็มนะโดยใช้ซุงเนี่ยวางเรียงเป็นลำดับไว้เหมือนลูกระนาด แล้วก็ได้ทำการ ก่อสร้างพระอุโบสถขึ้น นะแล้วในปัจจุบันนี้เนี่ย การวิวัฒนาการหรือว่าความเจริญเนี่ยได้เข้ามานะฮะถนนหนทางก็สูงไปหมดนะ แล้วปัจจุบันเนี่ยโบสถ์ของวัดเกาะเกียงเราเนี่ยก็เตี้ยลงเตี้ยลง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเตี้ยกว่าถนนเนี่ยเมตรกว่า นะดังที่ภาพปรากฏเป็นหลักฐานให้ญาติโยมได้เห็น นะเป็นแอ่งกระทะ แล้วตัวโบสถ์เองก็มีความชำรุดเสียหายก็คือร้าว นะทั้งหลังนะแต่สิ่งหนึ่งที่น่าเป็นห่วง แล้วก็น่ากังวลมากที่สุดก็ด้วยเหตุที่ว่า ในพระอุโบสถนี้เนี่ย มีหลวงพ่อขาวนะเป็นพระอายุ700กว่าปีที่ได้ลอยน้ำมานะ ลอยน้ำมาเรียกว่า ในคุ้งแม่น้ำเจ้าพระยาเราเนี่ย ได้มีการอัญเชิญหลวงพ่อขาวองค์นี้เนี่ย ขึ้นประดิษฐานตามวัดต่างๆแต่ไม่มีวัดไหนสามารถที่จะ อัญเชิญท่านขึ้นได้จนมาถึงคุ้งน้ำเนี่ยหน้าวัดเกาะเกียง ชาวบ้านจึงได้อัญเชิญท่านขึ้นมาประดิษฐาน นะเป็น พระประจำวัดนะซึ่ง หลวงพ่อขาวนี้เนี่ย นะจากอายุก็ประมาณ700กว่าปีแล้วก็เป็น หินทรายนะเป็นหินทรายเนี่ย3ชิ้น นะที่เรียกว่า ได้ลอยมากับแพแล้วก็ มีทองคำมา1ถุงตามประวัติที่เขากล่าวไว้นะ ด้วยเหตุที่ว่า เกรงว่าเมื่อเกิดภัยสงครามแล้วพระจะถูกทำลายนะ ชาวบ้านจึงได้ทำการเสี่ยงอธิษฐานให้ลอยมาตามน้ำนั่นเองนะซึ่งประวัติตามนี้เนี่ย ตามคุ้งน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยวัดต่างๆเนี่ย ที่เคยอัญเชิญหลวงพ่อขาวองค์นี้ไว้เนี่ยเป็นที่ทราบกันดีอยู่ นะฮะเป็นที่ทราบกันดีอยู่ว่าเคย รู้ประวัติหลวงพ่อขาวองค์นี้ดีแล้วก็หลวงพ่อขาวเราเนี่ย ก็กล่าวได้ว่าที่อาตมาเป็นห่วงอย่างมากเพราะว่า ด้วยความชื้นของน้ำที่ขังอยู่รอบบริเวณโบสถ์ แล้วบางครั้งก็ได้ทะลักท่วมเข้ามาในโบสถ์ ความชื้นทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยจึงทำให้องค์หลวงพ่อเนี่ย เกิดการเรียกว่าชำรุด ร้าวเนี่ยขึ้นมาตลอดทั้งองค์นะ ด้วยเหตุปัจจัยนี้อาตมาจึง ประสงค์ในการที่จะสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ขึ้นมาให้มีความสวยงาม แล้วก็ให้เหมาะสม กับหลวงพ่อขาวที่มีอายุยืนยาว ยาวนานนะ แล้วก็เป็นพระ ที่เรียกว่า สุดยอดแห่งความศักดิ์สิทธิ์ซึ่งอาตมาไม่ได้กล่าวเกินความเป็นจริง เพราะว่าได้ประสบด้วย ตัวอาตมามาเองนะฮะ แล้วก็กล่าวได้ว่าเป็นพระพุทธรูปที่ เจ้านายชั้นสูง ให้ความสักการะ แล้วก็บูชานับถือหลวงพ่อขาวองค์นี้ นะฮะ ด้วย ที่อาตมาเนี่ยเป็นผู้ที่ได้ ประสบด้วยตัวเองนะครับนะฉะนั้นจึงขอเชิญชวนญาติโยมทั้งหลายได้ เชิญกันมาร่วมนะสร้างทานบารมีที่ยิ่งใหญ่ เพราะว่าการสร้างพระอุโบสถนั้นเนี่ย มันไม่ได้หาสร้างกันได้ง่ายๆ นะวัดหนึ่งมีเพียงครั้งเดียวหรือถ้าไม่ชำรุดทรุดโทรมก็จะไม่มีการก่อสร้างขึ้น ฉะนั้นเมื่อได้มีการก่อสร้างขึ้นเนี่ย ก็กล่าวได้ว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่เปรียบประดุจเราสร้างวิมาน นะปัจจุบันเรามีวิมานเป็นของตัวเองแล้วนั่นก็คือหมายถึงบ้านเรือนที่เราได้พักอาศัย นะแต่วิมานหลังต่อไปก็คือในอนาคต นะที่เราต้องไปพบเจอนะได้ประสบนะเพราะชีวิตมนุษย์นั้นเนี่ยบางคนเกิดมาทั้งชีวิต จะบอกว่าจนตายก็ยังไม่เคยมีบ้านเป็นของตัวเอง เพราะเหตุใด เพราะว่าด้วยเหตุปัจจัยเนี่ยมนุษย์เราเนี่ย นะเวลามีใครเชิญชวนทำบุญ บางคนก็จะ จริตเนี่ยไม่ชอบให้ใครมาชี้นำ นะ จริงๆแล้วเนี่ยคนที่เขาไปชี้นำเนี่ยเขาปรารถนาดี เขาอยากให้เราเนี่ยได้กุศล แต่ด้วยจริตเราเนี่ย นะมีความอกุศลในเรื่องนี้ นะเวลาใครชวนปุ๊บโอ้ยฉันทำบุญทุกวันนั่นแหละ นะฉันตักบาตรทุกเช้า ใช่ญาติโยมทั้งหลาย อาหารการกินที่ญาติโยมได้ตักบาตรไว้เนี่ย ถ้าเราได้ตายไปแล้วเนี่ย อาหารที่ญาติโยมได้ใส่ไว้เนี่ยมีตลอดทางแหละโยมเอ้ย นะไม่ขาดตกบกพร่องดังที่โยมได้กล่าวไว้อะเนี่ย แต่ถามว่าที่พักและวิมานของโยมมีหรือยัง นะ ฉะนั้นเนี่ย ชาตินี้เนี่ย นะ บางคนเนี่ยจนเรียกว่าจะลงหรือจะตายอยู่แล้ว บางคนยังไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง แล้วญาติโยมไม่คิดที่จะ สร้างวิมานของตัวเองไว้ในภพภูมิต่อไปบ้างหรือ นะจะบ้างบ้างน้อยบ้างไม่ใช่เป็นเรื่องแปลก แต่เรื่องแปลกอะ เคยคิดไหมว่าการสร้างถาวรวัตถุทั้งหลาย ก็เท่ากับเป็นการสร้างฐานชีวิตให้แก่ตัวเราเอง ทำให้ชีวิตเราเนี่ยประสบแต่ความผาสุก มีทั้งบ้านมีทั้งชื่อเสียงมีเกียรติยศทุกสิ่งทุกอย่างบริบูรณ์ไปทั้งหมด ฉะนั้นแล้วญาติโยมทั้งหลาย วันเวลานี้และโอกาสนี้ กล่าวได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีและถือว่าเป็นเรื่องมงคล และก็กล่าวได้ว่า เป็นโอกาสที่ญาติโยมทั้งหลายจะได้สร้างอานิสงส์ของตนเองจะมากหรือน้อย ก็อยู่ที่ ญาติโยมมีความตั้งใจในศรัทธาทั้งหลายนี้ อาตมาก็ขอบอกกล่าวแก่ญาติโยมเพียงเท่านี้ก็ขอเจริญพร